ไม่ได้เนี่ย อย่าดีเสียงหน่อย ที่ไหนนี่ ตาหมดเลย นี่ดึกนี่เลย อะไรนะครับ ไม่พูดแล้ว ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนั้นไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่หรอหรือบ้านเราอยู่ไหน เฮ้ยปล่อยออกไปนะโว้ย เฮ้ยที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวคุณเป็นใครครับคุณเป็นใครพูดคุยกันดีๆกัน เดี๋ยว ไม่พูดอะไรกันเลยนี่ ได้ไปเองก็ได้ไปละ มันคืออะไรอ่ะ ที่นี่ไม่ใช่บ้านเราเว้ย หรือว่าเราจะต้องหาทางออกอีกนะเพื่อน ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็จะแบบมาหาทางออกจากใน สวรรค์แห่งนี้นะครับผมยังไม่อยากตาย ผมจะต้องกลับไปที่โลก ให้ได้ ผมว่าผมมีความรู้สึกว่าทางที่จะไปที่โลกก็ต้องไปทางนี้นะครับ มันเยอะอย่างนี้จัง ไปเล็บปึ๊บจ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 ึ๊บกระดึบกระดึบโอเค ไปเลย ปึ๊บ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 โอเค เจ็บชุบชึบเอ้ย เฮ้ยอยาก โอเค มาเลย มาเลย เกือบเร็วเกือบเร็วเกือบเร็ว เกือบตกครับเมื่อกี้เกือบตกเมื่อกี้เกือบตก โอเคโอเค ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยครับโอ้ย ทางคือแบบ
อยากกินนมเปรี้ยวไหม
อยากกินครับ
กินเอากินที่โรงเรียนเนาะแล้วป๋าให้ตังค์คนละ20
ทางอีกยาวไกล
โอเคไหม
ทางอีกยาวไกล ต้องรีบไปครับ นี่ ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย กำลังใจ ชึบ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  ชึบชึบ เฮ้ยเฮ้ย
ยาได้สตางค์ไปโรงเรียนหรือยังลูก
เชื่อเตียงหน่อย
ยาคะ ได้สตางค์ไปโรงเรียนหรือยัง โอเคเก็บไว้ดีๆเนอะ
มันทางยาวไปครับ ต้องรีบไปย่าได้แล้วครับ
โอเคเก็บไว้ดีๆเนอะ
ไปเลย อึ๊บปึ๊บอึ๊บอึ๊บ ก็ได้อึ๊บ อู้ตึ๊ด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  นะ ไป อ๋อ เดินเดิน เออเออ ตึ๊บจุ๊บสูตร ต้องใช้สูตรครับถ้ากระโดดมันจะแบบตกครับ ใช่งี้มันก็จะเป็นสูตรน้อย โอ้โหตีลังกาเยอะ เวอร์เวอร์เวอร์ ปึ๊บ ต้อง save แล้วมั้ง ปึ๊บ ขอตรงนี้ปึ๊บ ดึบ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 โอ้โห เสียว เสียว แล้วทำไมคุณนางฟ้าที่อยู่ข้างล่างทำไมถึงไม่พูดคุยกับเราเลยอะ ไม่รู้สิ โอ้ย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  จุดหมายโอ้โห ทุกคนครับจุดหมายก็จะถึงแล้วครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ผมจะต้องไปถึงให้ได้ ฮึบฮึบถึงให้ได้เลยไป ไปไป เรียบร้อยฮะ ยึบ อย่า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  อย่าล่ะอย่าล่ะ เฮ้ยฮึบ ฮึบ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 ไปละไปละเฮ้ย ไงล่ะ อย่า อย่า อย่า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 เฮ้ยผมตายสักรอบเองเนี่ย ผมยังไม่ตายสักรอบนะ โอ้โห ลืม เกือบตายแล้ว ปึ๊บ จะได้ตายครั้งนี้แหละ ว้า อีโอแถวเนี่ย บักบักเออ ไม่เลย เพื่อ จะตายรอบหนึ่งแล้วเพื่อน เราก็จะถึงแล้ว ลืม น่ะ ไม่แฮะ เราต้องกระโดด กระโดด กระโดด กระเร็วๆกระโดดเลย โดดเลย กระเดี๋ยวใช่แล้วไม่ใช่แล้ว กระโดด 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 โอ้ย อีกกี่ด้าน โอ้โหเราตายรอบหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ตายรอบหนึ่งเพราะพลาด ชีวิตเราประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยอย่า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  อ๋ออย่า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  เฮ้ยอีกนิดเดียวครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจ้า เรียบร้อยฮะ เจ๊ เป็นโอ้โหชนะแล้วค่ะ ชนะแล้วชนะแล้วเอาว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย